สวัสดีครับผมจาก Get Import นะครับวันนี้ขอนำเสนอนะครับผมรถแบบนั่งนะครับนะฮะ UTV นะครับ 125cc นะครับมาพร้อมกับไฟหลอดหน้า LED 4 ดวงนะครับผม ล้อขนาด 8 นิ้วนะครับดอกยางใหญ่ นะครับผม รุ่นนี้นะครับนั่งได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับขับง่ายมากครับระบบออโต้คลัตช์นะครับผม เรามาลองดูนะครับ นะฮะตรงนี้ก็คือพวงมาลัยนะครับนะฮะแล้วก็มีเกียร์นะครับผม เกียร์ตัวนี้เดินหน้า 3 ถอยหลัง 1 นะครับผม นะครับเข้าง่ายนะครับผม มีสวิตช์กุญแจสตาร์ทนะครับแต่นะครับสวิตช์ไฟหน้านะครับผม เบาะนี่ครับเป็นเบาะเหมือนรถแข่งเลยนะครับผม นะครับทรงรถแข่งเลยทีเดียวสามารถปรับเลื่อนเข้าออกได้นะครับมีตัวปรับด้วย นะครับ ครับครับ ตัวนี้ก็คือนะครับ stop นี่คือเบรกนะครับแล้วก็คันเร่งนะครับนะฮะใส่เกียร์แล้วเหยียบคันเร่งเท่านั้นเองครับผมขับง่ายมาก นะครับผมนะเรามาดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นเครื่องนะครับผม 125cc ระบบคาร์บูเรเตอร์นะครับตัวนี้นะครับดูแลง่ายมากครับนะฮะ ช่างทั่วไปตามตารางทั่วไปสามารถดูแลให้ได้เลยครับนะครับเป็นระบบที่ง่ายมากและทนทานมากครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับผม นะครับนะฮะท่อไอเสีย เสียงนุ่มเลยทีเดียวครับ ไฟท้าย ครับแบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์ทั่วไปนะครับนะฮะสามารถเทียบตามร้านได้เลยนะครับระบบขับโซ่นะครับผมนะฮะดูแลง่ายนะครับผมนะฮะ นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับผม ครับผม ขับง่ายมากเลยทีเดียวนะครับผมนะครับบีสตาร์ทเครื่องนะครับผม นะครับ สตาร์ทง่ายทีเดียวนะครับผม ครับ นะครับ นี่คือคันเร่งนะครับผม นะครับคันเร่งนะครับ แล้วก็เบรกนะครับผม วิธีขับก็ง่ายครับผม นะฮะใส่เกียร์นะครับ เกียร์หน้ากระดันไปข้างหน้าครับผม ตอนนี้เองครับผมนะฮะแล้วก็เหยียบคันเร่งไปได้เลย นะครับนะฮะสังเกตว่ารถก็เคลื่อนที่แล้วนะครับผมแค่นี้เองนะครับผม ขับง่ายนะครับผมเด็กผู้ใหญ่ขับได้เลยครับ ครับผมเหมาะกับทางออฟโรดนะครับนะฮะ ถนนชนบทนะครับผมสบายมากครับ เกียร์2ครับเกียร์2ก็ดันเข้าไป ก็เป็นเกียร์2ครับผม นะครับผม ขับง่ายมากเลยทีเดียวนะครับผม ไปเกียร์3เลยครับผมเกียร์3ก็ดันไปครับผม ครับก็เป็นเกียร์3แล้ว นะครับผมนะฮะ แล้วเราก็เหยียบเบรกนะครับผม เหยียบเบรกนะครับผมเวลาจะถอยหลังเราก็กดเกียร์กลับมานะครับผมกดมาเกียร์2เกียร์1เกียร์ว่างนะครับแล้วก็ถอยหลัง นะครับผม นะครับ ครับ โอเค นี่ก็จะเป็นเกียร์ถอยหลังแล้วนะครับผมก็ขับถอยหลังได้ ง่ายมากเลยทีเดียวครับผมนะครับ เกียร์ว่างแล้วก็เดินหน้านะครับผม นะครับ โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นรีวิวการขับง่ายๆนะครับผม ครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ ATV 125CC คันนี้นะครับผมสนใจทักมาได้เลยครับขอบคุณครับ